สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆชาว YouTube มาพามา ชม เจ้าฮุนไดเราจมครับ จมโคลนในร่อง มะพร้าวน้ำหอม ดูอาจารย์เป๊กจะเอาขึ้นยังไงครับ งานเข้าเลย ยังไม่ได้สักร่องเลย <laughs> โอ้ย มาแล้วครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆแล้วครับ กลัวแต่โซ่หลุดนะนี่ นะสวิงกลับไปได้แล้วครับ งานสร้างเมืองสุรินทร์ครับพี่น้องเลย จะมาลื้อร่องครับ ที่มาเนี่ยคือจะมาลื้อร่องสวน ร่องนี่ครับร่องแบบนี้ ลงมาร่องแรกก็จมเลยครับ นะ คนขับใหม่ครับ เถ้าแก่ได้คนขับใหม่มา เป็นงานที่สองครับ ถ้าแบบนี้นี่ขึ้นแล้วแหละ เมื่อกี้จมหนักครับ พอดีเขาพักกินข้าวเที่ยงครับ ผมก็เลยกลับ ไปกินข้าวเที่ยงเหมือนกัน เพิ่งกลับมาครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับมาแต่เช้านะ จมแต่เช้าเลย โหดนายหน้าเขา ทำไม่ขึ้นครับ เหงื่อไหลแล้วคนขับ กลัวแต่โซ่หลุดครับ เพราะโซ่มันหลวมอยู่ข้างหนึ่งหลวมมากๆเลยแหละ ดากเพิ่งแล้วลูกพี่ เอายังไงดีครับ ถามขึ้น
รู้ก่อนแล้ว
ลงไปอีกแล้วครับ เมื่อกี้ยังอยู่สูงอยู่ พักก่อนพักก่อน ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ใช้ไมโครมือถือขุดช่วย เพื่อที่จะให้รถสวิงได้ครับ
ไปหัก ฮะไปหัก นั่นละ
มันแคบด้วยครับ มันจำกัดเกินนะ มันสวิงไม่ได้ มันสวิงยาก เดี๋ยวผมขอลองหน่อย คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ